เมื่อวานมันมีเขาเรียกว่างานครบรอบแล้วกันนะครับเหตุการณ์ทางการเมืองก็รำลึกถึงเดือนเมษาพฤษภานะครับเกี่ยวกับคนเสื้อแดงทีมงานอาจจะเอาภาพขึ้นให้ดูก่อนแล้วกันคนเสื้อแดงหลากหลายคนไปรำลึกหมอเหวงคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็มีตัวแทนจากบรรดาพรรคการเมืองไปนะครับแต่มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่สำนักข่าว Today เราอยากหยิบยกมาชวนพูดคุยแล้วก็จะชวนพี่ตู่คุยด้วย
ครับ
เป็นภาพที่อาจจะไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะเนี่ยงานรำลึก สิบสี่ ปีเมษาพฤษภา ห้าสามนะฮะหมอเหวงขึ้นไปพูดมีบรรดาตัวแทนจากเครือข่ายต่างๆนะครับคุณวีราการมุสิกพงศ์หลากหลายคนคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ไปเนี่ยทนายแจมก็ไป
อืม
เพื่อไทยก็มีไปเหมือนกันแต่แบบนี้ฮะ มันเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง เพื่อไทยโดนโห่
ครับ
ในรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าโดนสาดน้ำไล่ โดนด่าทอเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟังเสียงบรรยากาศกันก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ซึ่งกระบวนการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจจะไม่ใช่กระบวนการที่รวดเร็วครับ ผมก็ ขอยืนยันกับ พี่น้องตรงนี้ครับไม่ว่าท่านใดจะมีความไม่สบายใจ แค่ไหนกับการกระทำของพรรคเพื่อไทย เราพยายามอย่างเต็มที่ครับ เพื่อให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราเป็นพรรคที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และเราก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาเสมอตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน สถานการณ์ในวันนี้ก็ ใกล้เคียงกับที่เคยเจอในอดีตครับ เรายึดมั่นในสิ่งที่เราทำครับ เราขอให้พี่น้องประชาชน ได้เปิดใจฟังในส่วนในสิ่งที่เราได้พูด และไม่ว่าจะมีความเห็นอย่างไร
ก็เป็นเสียงนะครับของคุณชนินนะครับรุ่งธนเกียรติเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยด้วยแล้วก็เป็นสสของเพื่อเพื่อไทยถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยก็ไปกล่าวบนเวทีแล้วก็เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินแล้วก็เหมือนที่พี่ตู่ได้ยินแล้วฮะก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอในรายงานข่าวเนี่ยว่ามีถึงขนาดว่าโยนขวดน้ำสาดน้ำใส่เลยเป็นคนเสื้อแดง ไปด่าสาดน้ำใส่ ตัวแทนพรรคเพื่อไทย ภาพนี้สะท้อนอะไรพี่ คือบางคนบอกว่าโอ้โหมันมันเป็นไปได้ไหมเนี่ยถ้าแต่ก่อนพูดถึงเสื้อแดงกับเพื่อไทยมันดูเป็นสิ่งเดียวกันแต่ว่าภาพวันนี้เนี่ย มันมันสะท้อนอะไรฮะ
คือผมไม่แน่ใจว่า
ครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาเลือกคุณชนินไปพูดในนามพรรคเพื่อไทย
อืม
ด้วยเหตุผลอะไร
ครับ
สองเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ประเมินสถานการณ์ อารมณ์ความรู้สึกของ ประชาชนคนเสื้อแดงอย่างเข้าใจบริบทดีหรือไม่
ครับ
เพราะความเป็นจริงนั้น ในพรรคเพื่อไทยยังมีหลายคน
อืม
นะครับอย่างน้อยที่สุดลูกหลานคนเสื้อแดงทั้งหลาย
ครับ
ที่เป็นผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันหลายคน นะครับ ที่สามารถพูดในนามตัวแทนพรรคเพื่อไทยได้
ครับ
กรณีของคุณชนินนั้น นอกจากไม่เป็นที่รู้จัก
อืม
ของคนเสื้อแดงแล้ว
คือไม่ได้อยู่ในแวดวง
ไม่ได้อยู่ในแวดวง
ครับ
ผมก็แปลกใจว่า
อา
เลือกคุณชนินนะครับซึ่งก็น่าเห็นใจเขานะ
อาๆๆบางคนบอกว่าสงสาร
นะครับแล้วเขาก็
ผมดูคอมเมนต์
สงสาร
อา
ผมก็ผมก็เห็นใจเขา
ครับ
นะครับเขาว่าเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนที่เขาไม่พอใจพรรคเพื่อไทย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณชนินเขาหรอก
อืม
คุณชนินไม่มีส่วนในการ ตัดสินใจอะไรเขาหรอก
ครับ
เพียงแต่ว่าพอความชิงชังมันต่อเนื่อง
อืม
พอมาพูดในนามตัวแทน
ครับ
คุณชนินก็ได้รับผลกระทบ
เต็ม ๆ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นว่า อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่เป็นไปตามจุดยืนอุดมการณ์แนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
ประชาชนเขาไม่พร้อมที่จะตามไปด้วย
อืม
ผมเนี่ยหลีกเลี่ยงงานอยู่แล้วผมเนี่ยเช้ามาผมก็ไปทำบุญ
ครับ
นะครับถวายสังฆทานถวายผ้าไตรอุทิศส่วนกุศลวีรชน
อืม
นะครับคือแทบจะไม่ยุ่ง ในในที่เกี่ยวข้องใดๆกับพรรคเพื่อไทย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวานพอผมเห็นปรากฏการณ์นี้ ผมเห็นถึงความผิดหวังของประชาชน ความเป็นจริงเนี่ยนะครับที่พรรคเพื่อไทย นะครับที่ตามคนเสื้อแดงกลับบ้านในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ครับ แคมเปญใหญ่
และได้ให้เหตุผลที่สำคัญว่า ร้อยวันแรกของการเป็นรัฐบาล คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับญาติวีรชนและผู้ได้รับบาดเจ็บ สามารถฟ้องตรงกับผู้ที่ปราบปรามประชาชน
ครับ
กับศาลอาญาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ โดยการแก้ไขกฎหมายปปช
ครับ
และ กฎหมายวิธีพิจารณาความในศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
แต่ปรากฏว่า นะครับมีการไปยื่นหนังสือ ให้กับคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับที่ทำการพรรคเอิกกระเริกใหญ่โต
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงการประชุม ก็ไปถอนกฎหมายฉบับนี้ออก
อืม
อ้างว่ามีปัญหา องค์กรอิสระต่าง
ครับ ยื่นเองถอนเอง
ๆนะครับแสดงความไม่เห็นด้วย
ครับ
และก็ถอนและก็ไม่มีวี่แววว่า จะยื่นกลับมาเมื่อไหร่
ครับ
ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยไปตัดอำนาจของปปช
อืม
นะครับและก็ส่งผลต่อการพิจารณาของศาล
ครับ
อย่างไรก็ต้องมีผลกระทบ ก่อนที่คุณจะคิดประกาศคำนี้ให้กับประชาชน ซึ่งมันเป็นนะครับเส้นแบ่งบางๆมากอยู่แล้ว นะครับและก็ทำท่า นะครับนอกจากเวทีปราศัย
ครับ
ยังยังไปยื่นหนังสือให้กับหัวหน้าพรรค
อืม
และก็มีการเสนอกฎหมายล่วงหน้าไปแล้วยื่นหนังสือตามหลังอีก
ครับ
และพอถึงเวลาจริงๆไปถอน แล้วให้คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าคนเสื้อแดงมีสติเนี่ยไม่ขาดสติเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าแล้วเขาจะไปรับได้ยังไง การข้ามขั้วการตระบัดสัตย์นั้นเนี่ยเขาก็รู้เนี่ยว่าอะไรเป็นอะไร ผมจึงบอกว่าก่อนหน้านี้ เราเดินทับกันมาเป็นปีๆ นะครับคดียาวเป็นหางว่าว
ครับ
ผมเคยบอกท่านนายกทักษิณว่า ในกระบวนการคนเสื้อแดงช่วงเดินทัพ ท่านเอาสตางค์ท่านมาน้อยๆนะ เราต้องการน้ำเสียงเรี่ยวแรง
อืม
นะครับมาให้มากๆเพราะถ้าประชาชนไม่ซึมซับแนวทางอุดมคติอุดมการณ์แล้ว อย่าว่าแต่เสียงปืนเลย
ครับ
เสียงประทัดเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการบ่มเพาะเนี่ยจริงอยู่นะครับการระดมผู้คน การขนคนแต่เขามาด้วยหัวใจ
ครับ อืม
นะครับ แต่ว่าเนี่ยนะครับที่ประชาชนเองที่ ที่เขาเอาชีวิตไปแลกให้
ครับ
นะครับเอาอวัยวะเอาอิสรภาพเอาความพินาศย่อยยับของครอบครัวเนี่ย
ครับ
และมาทำกับเขาแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาตะโกนเนี่ยมันก็น้อยไป
อืม
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณชนิน
ครับ
นะครับคุณชนินนี่ก็คือคือปลายเหตุ
อา
นะครับและนี่นะครับบรรดา คนที่สามารถพูดอย่างน้อยที่สุดคนเสื้อแดงก็ยังเกรงใจได้บ้าง
ครับ
ก็ไม่มาเป็นคนพูด
อืม
คุณชนินไม่เป็นที่รู้จักของพี่น้องคนเสื้อแดงอยู่แล้วนะครับก็มารับผลอันนี้ผมดูก็น่าสงสารนะ
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
คือถ้ามองอีกมุมหนึ่ง คือถ้ามองเป็นเกมแล้วกันนะครับ ก็ส่งใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือว่าไม่ได้รู้เรื่องราวมาก็ได้ เพราะคนที่รู้เรื่องราวอาจจะไม่มา
ก็
ครับ ในพรรคอาจจะเยอะนะเกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดงเนี่ย
ก็ก็เยอะก็ก็
ครับ
ก็ชี้ตัวถูกหมด
ครับ อืม
ผมจึงบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะครับ กับผมเองตั้งแต่มีเรื่องกันมาเนี่ยแทบจะไม่กล้าเผชิญหน้ากันเลย
ครับ
นะครับน้อยมาก นะครับเพราะว่าต่างคนต่างรู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
อืม
และผมเองเนี่ยนะครับถ้าไปพูดเท็จเนี่ยป่านนี้ถูกเรียงหน้าเนี่ยนะ
อืม
มาถล่มผมกันอย่างยับเยินถลกหนังแดงเถือกกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเรารู้ว่าเราอยู่นะครับในในสถานะที่ยืนอยู่ในแถวหน้า นะครับในกระบวนการประชาชนผมเป็นประธานนะ
ครับ
นะครับในในพรรคผมก็เป็นมืออภิปรายหลักมือปราศัยหลักคนหนึ่งนะ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็รู้ว่าวันหนึ่งพอมันรู้เช่นเห็นชาติความจริงปรากฏทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันใครเถียงกันไม่ออกทั้งนั้น นะครับจะต่อได้อธิบายอย่างไรก็ตาม แต่ความจริงมันเดินไปข้างหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็ชี้ให้เห็นแล้วว่า ประชาชนเขาไม่ยี่หระ นะครับลองดูสิครับ พรรคเพื่อไทย
ครับ
ที่ร่วมสู้กับคนเสื้อแดงกันมาเนี่ย กับพรรคก้าวไกล ซึ่งเขาไปร่วมฐานะผู้ชุมนุมเท่านั้นนะ คนในพรรคก้าวไกลเนี่ยนะ
ครับ
ในฐานะผู้ชุมนุม
ณตอนนั้นนะมีภาพ
ณตอนนั้นณตอนนั้น
คุณคุณเอกธนาธร คุณชัยธวัฒน์ อะไรต่าง ๆเนี่ย
ทุกคนนะที่ที่ไปฐานะ
แค่ผู้ร่วมเท่านั้น
ผู้ร่วมเท่านั้น
ครับ
แล้วดูอารมณ์การต้อนรับ
อา ตกใจไหมตอนที่พี่เห็นทีแรก คือ คือคือถ้าเราเล่าข่าวกันเนี่ย
คือ
คนเสื้อแดงจะมาด่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย โอ้โฮ ถ้าย้อนไปสักก่อนจัดตั้งรัฐบาลมันดูเป็นไปได้ยากมาก ๆ นะ
คือผมเนี่ยนะครับคือผมเองก็
ครับ
บางช่วงเวลานะครับผมก็
อืม
มีปัญหาเนี่ย
ครับ
ผมก็เคยถูกชวนไปพูดที่เนี้ย
อือ ๆ ๆ
นะครับแต่ว่าเป็นเป็นอีกเวทีนึง
ครับ
ก็ตั้งท่าเหมือนกันแต่ว่าพอฟังแล้วก็
อา
ฟังหนึ่งก็ ก็เปลี่ยนเสียง
ๆ ครับ
ก็เปลี่ยนความตั้งใจ
จากโห่ก็เป็น เป็นเฮ แบบนั้นเหรอครับ?
ไม่ไม่หนึ่งทำท่าแต่ไม่ใครกล้าหัว
อา
นะครับเพราะว่าพอฟังแล้วอะไรเป็นอะไร
ครับ
เพราะว่าในสนามรบในสนามการต่อสู้เนี่ย นะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆเขาจะไม่กล้า
อืม
นะครับเพราะว่าเรายืนกันจนสุดท้ายกัน
อืม
นะครับร่วมเป็นร่วมตายกัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญณวันนี้เนี่ย นะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดในวันนั้นไม่มีใครเชื่อ วันนี้นะครับมันก็ประจักษ์ นะครับมันก็แจ่มแจ้งกันทั้งนั้น และก็เป็นบทเรียนที่สำคัญว่า
ครับ
ที่พรรคเพื่อไทยคิดกับคนเสื้อแดงว่ามันของตายนะ
อืม
ผมเคยพูดในที่ประชุมพรรคสมัยก่อนว่า
ครับอา ๆ
อย่าคิดว่าคนเสื้อแดงเป็นของตายนะ
อา
ถ้าพรรคไม่มีจุดยืนอุดมการณ์เนี่ย
ครับ
คนเสื้อแดงเขาไม่พร้อมที่จะไปด้วยนะ
อืม
ผมเคยพูดกลางที่ประชุมพรรคเลย
ตอนนั้นใครอยู่บ้างครับ?
โอ้อยู่กันทั้งพรรคอะนะครับวงประชุมพรรคผู้แทนก็อยู่ครบ
ครับ อืม
ผู้บริหารก็อยู่ครบ
อืม
เพราะผมต้องการบอกว่านี่คือชีวิตจิตวิญญาณ
ครับ
นะครับแพ้ชนะเขาก็เป็นประชาชน
อืม
เขาไม่ได้มาเป็นนักการเมืองเหมือนกับพวกที่นั่งกันมาทั้งหมด
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ นะครับวันนั้นใครก็ยังไม่เห็น
อืม
วันนี้เห็นไหมใครคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะถูกตะโกน
อืม
นะครับด่าทอได้ถึงขนาดนี้
ครับ ผมเข้าใจว่าผมถามพี่ ๆ น้อง ๆ สื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่า ด่าแรงกว่าคำว่า เมื่อ เมื่อสักครู่มีคำว่าตอแหล มีคำที่แรงกว่านั้น สาดน้ำก็มีนะ ผมเข้าใจแบบนั้น ถาม ถามน้อง ๆ เพื่อน ๆ มาคือคือ
คือคือ เขาไม่คือความจริงเห็นไหม
เออ เออ
ในงานแบบนี้เนี่ย
ครับ
พรรคเพื่อไทยต้อง ได้รับเกียรติอย่างสูง
ต้องเป็นพระเอกนะ
ต้องพระเอก
ต้องที่ หนึ่ง เลยนะ
ถูกต้อง
คือ โอ้โฮ เพื่อไทย ต ต้องตัวใหญ่อะ
อ่า
อา แต่ไม่ใช่อะงานเมื่อวาน
อ่า
ครับ กลายเป็นก้าวไกลใหญ่ขึ้นมากว่าหน่อย อา
เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกที่ผมบอกไง
ครับ
พรรคพรรคก้าวไกลคนในขณะนั้นของเขาเนี่ยเพียงแค่ร่วมผู้ร่วมชุมนุม
นี่ทนายแจมคือผู้ร่วม ผมเคยเอามาคุยในรายการคือ
ผู้ร่วม อ่าผู้ร่วม
คือคนเสื้อแดงเก่าแกบอกเลย
อ่า
ก็ตอนนั้นก็เคยมีแนวคิดร่วม
อ่า
ไปร่วม
อ่าทีนี้เห็นไหม
อา
พรรคเพื่อไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้ไง
อา
นี่เข้าใจแล้วหรือยังว่า อารมณ์ของประชาชนเนี่ยมันไปถ่ายท้าเขาไม่ได้
อืม
เขาไม่ใช่ของตายเนี่ยนะครับลองไปจำที่ผมพูดในพรรค
ครับ
ว่าคนเสื้อแดงไม่ได้เป็นของตายกับพรรคเพื่อไทยนะ ที่จะทำอะไรก็ได้โดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของเขาอะ
ครับ
และวันนี้ก็ประจักษ์ชัด และอะไรจะมาสู้ครั้งต่อไป
อืม คือ คือมันสามารถฉายให้เห็นได้ทั้งหมดไหม ผม ผมไม่แน่ใจว่าในองค์กรที่คำว่าเสื้อแดงเนี่ย คือ หรือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
คืออย่างนี้มันจะมีอยู่หลากหลายหลากหลายหลากหลายส่วนมากในการมาชุมนุม
ครับ ครับ
หนึ่งคนมีความเชื่อ
ครับ
เรื่อง ไม่เอาเรื่องสองมาตรฐาน
ครับ
เรื่องความอายุติธรรมทั้งปวง นี่ก็เป็นส่วนหลัก
ครับ
ส่วนที่สองก็คือคนที่มีความรักต่อนายกทักษิณ
อืม
และก็เห็นว่านายกทักษิณถูกกระทำจากการยึดอำนาจในพศนั้น
ครับ
นะครับและก็ และก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับบรรดาสส แต่ว่าทุกส่วนนั้นได้รับการบ่มเพาะ จากการเดินทัพไปทั้งประเทศ
ครับ
ในระดับจังหวัดก็ไปทุกแทบทุกอำเภอก็ว่าได้ในการเดินทัพเป็นปีๆนะ
ครับ
นะครับกรากกรำกันบางวันเนี่ยนะครับหกเวทีสิบเวทีก็เคย
ครับ
นะครับในช่วงที่มีการ จัดทัพกัน ผมเนี่ยนะครับและคณะเวลาชวนชาวบ้านเนี่ยระดมทุนกันกั้นรั้วแบบแสดงดนตรีลูกทุ่ง เก็บตังค์ได้บางที่เป็นล้านสามล้านก็มีนะ
ครับ
เพื่อมาทำวิทยุชุมชนในพศนั้นเป็นค่าเดินทางในการเข้ามาชุมนุม
อืม
คือประชาชนเขาร่วมกันสู้ร่วมกันตายร่วมกันเจ็บร่วมกันติดคุกอ่ะ
ครับ
แล้วมาเอาเนี่ยนะครับเอาอุดมการณ์กับสิ่งที่เขาแลกให้มาทำผู้ยี่ผู้ยำกับเขาเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่เจ็บเขาด่าแค่นี้ก็น้อยไปแล้ว
อืม ๆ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  โอ้ ถ้ามองมุมนี้คือถ้ามองเป็นตีเป็นคะแนนเสียงหมายความว่า เสื้อแดงที่เคยรักเคยชอบคอกับเพื่อไทยก็ดูไม่เอาแล้ว
คือเขาเจ็บ
อา
นะครับใครมันจะมา อย่างที่ผมบอกว่าใครมันจะมาตอบคำถามได้
ครับ
นะครับคุณเก่งนี่ก็ชวนคนจะมาออกกับผมมากี่ครั้งกี่คน
อา เดี๋ยวผมจะชวนรอบหน้าอีก เดี๋ยวผมหาคู่ก่อน
ชวนบอกครับผม
หาคู่เพื่อไทยก่อน
คือ คือหมายความว่า
อา
หลักที่สำคัญก่อน
ครับ
นะครับว่าที่สู้กันมาเนี่ยสู้เรื่องอะไร
อืม
และสิ่งที่ทำในบัดนี้ในปัจจุบันนี้
อืม
ทำเรื่องอะไร
อืม
มันตรงกับที่ประชาชนเขาไปตายให้หรือเปล่า
อืม
นะครับถ้ามันไม่ตรง นะครับคุณจะมาลอยหน้าลอยตาโกหกประชาชนเป็นวันวันวันได้ไง ที่ล่าสุดบอกว่า ก็โกหกประชาชนว่าจะสามารถฟ้องร้องได้โดยตรง
อืม
เป็นความหวังเดียวร้อยวันแรกทำจะทำทันที
ครับ
ก็เรื่องความตายยังโกหกอ่ะ
อืม
คุณจะเอาอะไรมามาแทก
อืม
นะครับกฎหมายไม่ใช่ว่าสภาก็จะไม่ให้ผ่าน เพียงแต่ว่าคุณไปถอนออกมาเอง
อืม
เพราะสภาผู้แทนราษฎรยังไงเพื่อไทยก้าวไกลนะครับแม้ว่าเห็นต่างบางเรื่องเขาก็ต้องยกมือให้อยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้ก็ ถ้า ถ้า ถ้าจะยื่นก้าวไกลก็เอาด้วยอยู่แล้ว
เอาด้วยอยู่แล้วเสียงเกินครึ่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า เพราะคุณได้อำนาจมาอย่างไง คือหมายความว่าซีกพลเอกประยุทธ์ไป ยกมือให้หนึ่งร้อยห้าสิบสองคนและพรรคการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์
ครับ
และคณะเนี่ย แล้วก็คิดว่านะครับได้อำนาจมาแบบนี้จะไปกรากฎหมายเพื่อจะเล่นงานเขา
อืม
มันผิดในปกติกันมาตั้งแต่ต้นตอนแรกผมคิดว่าพวกนี้โอ้โหสุดยอด
ครับ
นะครับพอสักพักเนี่ยครับมันก็ยอดสุด
<chuckles> ครับ
ก็คือหมายความว่าไปถอนแบบ ดื้อๆ
ครับ
ตอนแรกขึงขังโอบัดนี้โอ้โหเนี่ยนะครับสำเร็จสำเร็จนะครับคนเสื้อแดงก็มันก็มีทางถึงไหนก็ถึงไหนใช่ไหมก็ยังสามารถจัดการให้คนเสื้อแดงได้
ครับ
แต่ว่าพอไปถอนเนี่ยครับไอ้คนที่ไอ้คนที่ไปนะครับทำหน้าที่ชื่นประโคมผมข่าวนี้เงียบกริบ
อืม ก็เป็นแบบนั้นไป
ก็ ก็อย่างที่ผมบอกก็ต้มแล้วต้มอีกก็ต้มต่อ
ครับ อ๋อ
แล้วก็มันไม่แคร์ความรู้สึกของอะไร
ครับ
คือผมเนี่ยผมบอกว่าบางเรื่องเนี่ยผมเป็นคนแบบนี้นะพวกในกระบวนการเสื้อแดงกับผมเขารู้คนแบบผมไม่แคร์อะไรเลยนะ
อื อ ๆ อืม
นะครับเหมือนตอนที่เชียงใหม่ผมบอกผมไม่ไปหาคนเสื้อแดงสักคนนะ
อืม
ถ้ามาประท้วงผมจะเดินเข้าหานะ
ครับ
ก็รับมือกันได้แล้วกัน
อืม
ก็ไม่มีใครกล้ามาประท้วงอะไรกับผม
อืม
นะครับตอนเลือกอบจเชียงใหม่
ครับ
และวันนี้ก็รู้แจ้งเห็นจริงกันแล้วทั้งนั้น
อืม เรื่อง อบ
ดังนั้นดังนั้นผม
เรื่องอบจ. เชียงใหม่นี่พูดได้ ได้ยาวกว่านี้อีกนะ เออ ครับ
เพราะว่าถึงที่สุดก็ไปปลุกคนเสื้อแดงแบบนี้เหมือนกัน
อา
แล้ววันนี้ไอ้ที่กล่าวหาเขาเนี่ยทำเองหมด
อา ครับ
นะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจ
อืม
นึกว่าคนลืมพร้อม พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย
อืม
นะครับเพราะว่า อะไรที่ประกาศคนคนไทยเนี่ยมันเจ็บแล้วมันจำ
อืม เดี๋ยวย้อนความให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งในเรื่องของอบจ. เชียงใหม่ ณ ตอนนั้นก็คือมีภาพถ่ายว่าไปคู่กับพลังประชารัฐแบบนู้นแบบนี้
ไอ้กับผู้กองนัท
อา
ผู้กองธรรมนัส
ครับ แล้ววันนี้เป็นยังไง?
ก็ผู้กองธรรมนัสนายกทักษิณนายกก้องเห็นไหม
อา
ก็อยู่ด้วยกัน
คือ แต่วันนั้นน่ะคือไปว่าเขาว่า นี่เห็นไหม
ย้ายขั้วสลับข้างแล้ว
ย้ายขั้วสลับข้าง อย่าไปเลือก
อ่า
อา ผมเลยมาหนุนคนนี้แทน
อ่า
อา แต่วันนี้ก็
เห็นไหมบุญเลิศเขาก็ไม่ได้ไป
อา
ทัศนีก็ไม่ได้ไป
ครับ
แล้วก็ท้ายท้ายที่สุดตัวเองไปเอง
อืม คือวันนี้มันชัดกันแบบนั้น
อ่า
ครับ
เหมือนตอนแรกผมพอวิพากษ์เสร็จบอกโบ้เป็นไอ้แรมโบ้สองโบ้สองแรมโบ้สอง
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วพอสุดท้ายพอไปจับมือกับพรรคของ กับพลเอกประยุทธ์
ครับ หนักกว่าอีก
และและปรากฏว่าก็ถีบไอ้โบ้หนึ่งออกด้วย
เออ <chuckles>
และตัวเองก็ไปเป็นโบ้หนึ่งซะเอง
อ๋อ <chuckles>
นะครับ
ครับ
ตอนแรกบอกโบ้สองโบ้สองชี้ผมอะ
อา
แล้วสุดท้ายเนี่ยขนาดโบ้หนึ่งมันถีบออกแล้วไปเป็นไอ้ไอ้โบ้หนึ่งซะเองอะ
เออ ครับ
ไอ้โบ้ก็ต้องลาออกจากพรรคไงเห็นไหม
อืมอืม
เพราะว่านั่งขวางผู้แทนอีกคนหนึ่งเขาก็ไม่ลาออกลำดับมันก็ร่นไม่ได้
อืม
เห็นไหมสุดท้ายก็ไปเป็นโบ้หนึ่งซะเอง
อืม ๆ ๆ
คือเวลาที่กล่าวหาคนเนี่ยก็สนุกอะ
ครับ อืม
นะครับพอเห็นต่างพวกโบ้เลย แล้วสุดท้ายไปทำตามไอ้โบ้
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า
แล้วไปเขี่ยไอ้โบ้ออก
เอ่อ มันมี Digital Footprint
อ่า
ครับ
ผมจะบอกว่าเลยขำไหม
อา
ก็สุดท้ายตามรอยไอ้โบ้หมด
ครับ
แล้วผมผมไปเกี่ยวเลย
อา
ตอนแรกก็ชี้หน้าผมโบ้สองโบ้สอง
ครับ
แล้วสุดท้ายตัวเองอ่ะไปไปเป็นโบ้หนึ่งเลยเพราะถีบไอ้โบ้หนึ่งออก
<chuckles>
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.